สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ มิสเตอร์ Hunter จอมพรานพาทัวร์ใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับ อี พี ที่แล้วเราได้ทำการบุกมายังหมู่บ้านสังเขียวนะครับ แล้วก็ได้จัดการไอ้เจ้าหัวโจกไปนะครับ ตอนนี้ก็ พื้นที่แห่งนี้ก็น่าจะ หมด ภัยอันตรายแล้วนะครับ จากกลุ่ม พวกคนป่ากินเนื้อคนนะครับ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่เราจะต้องมาทำภารกิจพิเศษกันนะครับ ซึ่ง ภารกิจพิเศษที่ว่านี้ ก็เกิดจากการที่เราเปิดหินในตำนานครบนะครับ ทั้ง สี่ห้า จุดเนี่ยนะ หนึ่ง โอ้ เป็น หก จุดเลยนะครับ ภารกิจ ที่เราจะต้องไปทำอยู่บริเวณตรงนี้ครับ ที่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับ ภารกิจนี้จะมีชื่อว่า ปลาแห่งโชคลาภนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องมา จับปลากันนะครับ ถ้าท่านไป ดูใน อี พี ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเราเจอกับดักปลาอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ ซึ่ง วันนี้เราจะต้องทำเหยื่อล่อปลาด้วยนะครับ เหยื่อล่อปลาที่ว่านี้มันก็จะมีวัสดุสำคัญนะครับ ต้องเรียกว่าวัตถุดิบนะ วัตถุดิบสำคัญอยู่สามชนิดนะครับ ตามจดหมายเหตุที่เขาบอกนี่เลยนะครับ ก็จะมี ของที่หวานที่สุดนะครับ ผลไม้ที่ยาวที่สุด แล้วก็หนอนที่ใหญ่ที่สุดนะ เราจะต้องทำเหยื่อล่อเขา คราวนี้ของที่หวานที่สุดนะครับ มันก็คือน้ำผึ้งเนาะ นี่น้ำผึ้งนะ แล้วก็มีของที่ยาวที่สุดก็คือผลไม้นะ อย่าเข้าใจผิดนะ อ่า ผลไม้นี่นะยาวสุดนะ เออ คราวนี้ อีกอันหนึ่งหนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มันไม่ใช่หนอนนะครับ แต่มันคือเจ้าตะขาบนะครับ วิธีที่เราจะได้เจ้าตะขาบ เราจะต้องมาหยิบ วัสดุที่มันวางไว้กับพื้นผ่านไปหนึ่งวันนะ เราหยิบมันมา แล้วมันก็จะออกมาครับ รอแป๊บนึง ไม่มาแฮะ เอาอีกตัวดิ อ่ะ มันต้องมาสักตัวแล้ววะ มา เออ มายังอ่ะ เอ๊ะ ไม่มาแฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะหยิบเอานะ เผื่อผมเจอเจ้าตะขาบที่ว่านี่นะ มันไปไหนแล้วเนี่ย อ่า มาละ นะครับ เราก็รีบรีบแทงมาเลยครับ นี่เห็นไหมมาละ เนี่ยเราก็จะได้ตะขาบมาหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการประดิษฐ์นะครับ เอาตะขาบนะ มีผลไม้ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะครับ ผสมกัน คุณก็จะได้เหยื่อล่อปลานะครับ ซึ่งเราจะเอาไปใช้ในภารกิจสำคัญตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อีกภารกิจหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือการเข้าไปทำโทเทมที่เรา สำรวจเจอแต่เราไม่สามารถที่จะ เอาออกอ่าทำให้มันสำเร็จนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณสองจุดนะ ตรงนี้สองจุดด้วยนะครับ และแถมเรายังไปเจอพี่ตกปลาที่เราจะต้องเอา อ่า เขาเรียกว่าหอกหอกสี่ง่ามนะครับเอาไว้แทงปลาอยู่ตรงนี้สองอันนะครับ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมจะทำการ เตรียมความพร้อมนะที่จะไป ยังจุดนั้นนะครับ ก่อนอื่นผมจะวางหม้อไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องวกกลับมาที่แห่งนี้อยู่แล้วนะครับ ผมจะวางหม้อไว้เอ่อ กด E ดีกว่าเนาะเผื่อมันมีน้ำฝนนะครับผมก็จะ ได้ดื่มน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าระหว่างนี้ผมก็จะทำ อ่าหอกนะครับสำหรับแทงปลาออกก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับมาครับไม่ต้องห่วงเพราะว่ายังไงเราก็ต้องไปสำรวจบริเวณตรงนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเราต้องเข้าไปที่ช่องเขานี้อยู่แล้วนะเข้าไปในดงนี้ต่อนะครับ ต้องวกกลับมาอยู่ดี อ่าผมประดิษฐ์ก่อนนะ หนึ่งสองนะครับไม้งาม ประดิษฐ์อีกนะครับนี่ หนึ่งสองนะครับ แล้วก็เชือกนะครับ อ่าโอเค เนี่ยได้สองอันละเดี๋ยวเราไปให้พี่คนที่เขาหาปลานะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็จะเก็บกิ่งไม้ไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องจำเป็นจะต้องใช้นะครับในการทำโทเทมนะครับ โทเทมที่ผมขาดนะครับมันขาดอีกสองชิ้นนะ เอ่อมันขาดอีกสอง สองโทเทมนะครับซึ่งโทเทมหนึ่งเนี่ยจะใช้กระดูกอยู่ประมาณสี่ชิ้นนะก็ครบแปดพอดีนะครับ สี่สองแปดเนาะอ่า อ่าก็พอดีนะครับต่อไปเราเราก็จะเก็บกิ่งไม้ไปเยอะๆนะครับ เพื่อว่า ทางข้างหน้านั้นนะมันไม่ค่อยมี กิ่งไม้ให้เราหยิบนะครับเพราะฉะนั้น เราควรจะหาจากพื้นที่แผ่นดินใหญ่แห่งนี้นะครับ มาหมดยังเนาะไปอีกนะเอาไปอีกเอาไปให้เต็มเลยนะครับ อืม อ่านะไม้กระดงกระดานกระทิ้งอะไรหนักเกินไปแล้วก็ไม่ต้องเอามานะครับ อ่า ที่สำคัญเอาอาหารไปด้วยนะครับนี่เอาอาหารไปด้วย เผื่อเราจะต้อง ใช้ในการเดินทางนะครับมา โอ้นี่กินเยอะละกินไปอันนี้กินไม่ได้ <laughs> กินได้เว้ยแต่อย่ากิน <laughs> เอออย่ากินอ่ะทิ้งทิ้งไปอันไหนที่มันเกินไปก็ทิ้งไปนะครับ อืม เก็บ นี่นะครับอันไหนที่มันหนักเกินไปแล้วก็ ไม่ต้องเอามานะครับ เอ่อเดี๋ยวกินน้ำส้มแล้วกันอ่ะ อ่ะโอเค นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับร่างกายเรา เออเดี๋ยวผมแอบนอนสักหน่อยดีกว่าเนาะให้พลังงานมันขึ้นนิดนึงนะ อ่ะนอนแป๊บหนึ่ง ให้ไอ้นี่มันขึ้นนิดนึง ฟับโอเคโอเคสิบสี่นาฬิกาแล้วโอ้นอนแป๊บเดียว หมดเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย จุดแรกนะครับที่ผมจะต้องไปนะครับมันอยู่บริเวณที่แห่งนี้นะครับมันจะเป็นที่ตั้งของ เอ่อโทเทมนะครับนี่ เราจะไปทางทิศใต้เอ่อ เราจะไป แต่จุดแรกที่ผมจะไปนะครับก็คือที่เกาะบริเวณแห่งนี้ที่เราเจอโทเทมนะครับเราจะไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับไป ว่ายน้ำไปไปทางนี้ผมจำได้นะมาทางนี้ เก็บเก็บไอดีไอเก็บไว้นะครับ โอ้เห็ดนี้เดี๋ยวก็หนักแล้ว ไปครับเราต้องรีบ นี่ว่ายน้ำไปนะครับ เราก็ลองว่ายไปบริเวณมหานทีศรีธันดรนะครับว่ายข้ามไปเลยนะ ก่อนที่คุณจะว่ายนะคุณก็ต้องระวังด้วยนะปลากระบงกระเบนอะไรอย่างนี้นะครับมันอันตรายนะครับถ้าคุณเจอมันเนี่ยคุณมีโอกาสซีม่องเท่งได้เลยนะครับ โอเคผมเจอจุดแรกแล้วนะครับโทเทม อ่ะจัดไป นับไป ปึ๊ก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 นะเห็นไหม เออเก็บนะ นี่เจอแล้วเชือกเรียบร้อย โอเคนะครับนี่ตำแหน่งยี่สิบสี่ สามสิบห้า ผมเจอโทเทมแล้วนะครับนี่ตำแหน่งนี้นะทุกคนนะ mark ไว้นะนี่ยี่สิบสี่ สามสิบห้านะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเหนือไปครับนี่ นะไปครับ นี่คือข้อดีนะครับของการที่เราสำรวจมาก่อนนะครับนี่ เออนู่นเกาะนู่นเลยนะเกาะเยื้องไปทางนู้นเลยนะ ว่ายน้ำไป ไปครับ เอ่อน้ำลึกเนี่ยมันก็ดีอย่างตรงที่ว่าเราจะไม่เจอกระเบนเนาะเพราะว่ากระเบนส่วนใหญ่มันจะไม่ว่ายน้ำ บนผิวน้ำนะครับ มันจะว่ายเลียดกับพื้นนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณจะต้องระวังก็คือบริเวณที่เป็นน้ำตื้นนะคุณไม่ไม่ควรที่จะ อ่าวิ่งทะเลอะทะล่าไปนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยเสียชีวิตได้ทันทีนะครับ เออนี่ใช่เกาะนี่ปะเนี่ย เอ ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นเกาะด้านหน้านี่ครับ โอ้มาผิดนะครับมาผิดมาผิดทาง อืม ผมว่ายออกเหนือลงไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นเกาะด้านหน้านี่แหละครับ นู่นนู่นนู่นนะครับนู่น ขึ้นไปด้านบนนะครับอ่าเดี๋ยวผมเดิน เดี๋ยวผมเดินบนพื้นดีกว่านะอันตรายนะครับ อืม เผื่อไปเจอจระเข้ตัวร้ายนะครับ แล้วก็โดนเขาล่ออีกนะฮะ อืมมีโอกาสเจอเห็ดฟ้าด้วยแถวนี้นะ อืม มีเนื้อ เอ่อ เนื้อมาคอเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะ เออ เชือกก็เก็บเชือกไปนะครับ นี่ มีเชือกด้วยนะ เชือก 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 โอ้ เอาไม่ได้ เอาไปสักหน่อยนะครับ เผื่อเราแบบเชือกเราขาด ขาดแคลนนะครับ โอ้ ไม่ได้นะ ช่างมันเถอะ เสียเวลานะครับ เราจะไปเกาะที่เยื้องไปด้านโน้นนะครับ นี่ นะ ไปด้านโน้นนะ ป่ะ อืม คิดว่าน่าจะใกล้แล้วแหละนะครับ ป่ะ ไปเลยครับ อืม เจอหัวมันด้วย โอ้ ผมเจอจุดโทเทมอีกแล้วนะครับ อ่า นี่เจอโทเทมก่อนเลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ยี่สิบสาม สามเอ็ด ยี่สิบสาม แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะครับ บริเวณตรงนี้เลยนะ เจอโทเทมอีกแล้วนะ อ่ะ ทำ ทำครับ ไหนๆก็มาละ มันจะดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องแบกของหนักนะครับ อืม เก็บไป อ่ะ ใส่ ใส่กระดูกครบ แล้วก็ใส่ขนนก อ่า เจอแล้วครับ ว้าว ครับ นี่ ยี่สิบสาม สามเอ็ด นะครับ จุดห้า นะ ตรงนี้นะ ทุกคนนะ มองตรงนี้นะครับ นี่ อยู่ตรงไหนไม่รู้นะ บนเกาะเนี่ยนะ อืม เดี๋ยวเราจะเดินลงใต้ซะหน่อยนะ ไปทางนู้นนะนะ เพราะว่าเราขึ้นมาผิดทางนะครับ นู่นเกาะนู้นนะครับ เออ เนี่ย เกาะเนี้ยนะ เกาะไหนไม่รู้มั้ง เดี๋ยวดูก่อน เกาะนี้ เออ เกาะนี้ละมั้งนะ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ไป ไปครับ โอ้ นู่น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  โอ้ หินนู่นเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้ว่าผมเจอพี่คนป่าอยู่แถวนี้นะ เดี๋ยวผมลองว่ายน้ำดูพี่เขาก่อนนะ เผื่อเจอพี่เขาก็จะได้ส่งของให้เขาเลย อ๋อ นั่นไง ว้าว ใช่เลย ผมเจอพี่เขาแล้วนะครับ พี่เขาอยู่ตำแหน่ง ยี่สิบสอง สามเอ็ด นะครับ อืม พี่เขาอยู่ตำแหน่งนี้ครับนี่ อ๋อ นะ อ่ะ ไปก่อนแล้ว ให้ ให้ ให้เหล็ก อ่า ให้แหลน พุ่งปลานะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะครับ ผมจะข้ามไปที่เกาะที่เป็นที่ดักปลานะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ ว่ายไปเลยครับ แล้วก็จะกลับไปที่ อ่า ตรงนั้นนะ ถ้ามีเวลานะ โอ้ นี่ไง ใส่ดักปลาเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เราก็จะเอาเหยื่อปลาของเรานี่แหละนะครับ เหยื่อปลาที่เรา หามาได้นี่นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะ เอามาดักเขา วางเลย วางไว้นะครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้หลังจากที่เราวางเสร็จนะ เราก็จะต้อง เอ่อ รอคอยนะครับ ให้ปลามาติด ติด อ่า ไซนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่เกาะใหญ่เพื่อที่จะไปสร้างที่นอนตรงนู้นดีกว่าเนาะ เพราะว่าขณะนี้มันก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ ไป อุ้ย ผมไม่อยากว่ายน้ำตื้นเลยนะ อันตราย ค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์นะครับ สำหรับภารกิจของเรา เราทำได้ หลาย หลายงานเลยนะครับ สำเร็จลุล่วงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งเต็นท์อยู่บริเวณตรงนี้ซะหน่อยนะ อืม เพื่อที่จะรอคอยปลา จากฝั่งโน้นนะครับ ติด ติด ติดเหยื่อนะครับ อืม เดี๋ยวสร้างเต็นท์ดีๆแล้วกัน อืม นี่ อ่ะ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้ผมก็ได้ทำเตียงนอนตรงโน้นนะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้ผมก็นั่งชมแสงจันทร์นะครับ ในยามค่ำคืน ป่าในตอนกลางคืนนี่มันช่างเงียบสงบดีจังเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นป่าใน ในเรื่องจริงนะ ในชีวิตจริงของเราเนี่ย มันจะมีตอนดึกๆนะครับ มันก็จะมีเสียง เลไลทั้งหลายแหล่นะครับ ฟังไปฟังมาเนี่ยมันเหมือนคนคุยกันนะเหมือนป่ามีชีวิตนะครับ ก็ เสียงเหล่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากพวก หมาในหรือไม่ก็สายลมที่มันพัด กับช่อง หินนะครับทำให้เกิดเสียงหวีดหวิวขึ้นมา ก็มีหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเรื่องเล่านะครับว่า ป่ามันคุยกันจริงมันมันเป็นเสียงของธรรมชาตินะครับ หรือมันก็เกิดจากความกลัวที่เราคิดไปเองนะครับจากความเงียบนะครับ ก็ นี่เห็นไหมครับ ระบบเริ่ม ส่งเสียง จิ้งหรีดเลไลมาให้แล้วนะครับ โอ้แสงจันทร์นี่ช่างสวยงามเหลือเกินนะครับถ้ามีกีตาร์สักตัวนี่คงจะดีนะครับได้เห็นผีซึงผีเสื้อด้วยนะครับ โอเคลำดับถัดไปนะครับผมจะนอนหลับพักผ่อนก่อนนะครับขณะนี้ก็เวลา อ่า ยี่สิบนาฬิกาแล้วนะครับผมจะนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาสักเจ็ดโมงแล้วเราก็จะมาลุยกันต่อนะครับ โอเคครับผมขอนอนหลับเคียงข้างโขดหินนี่ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมทุกท่านนะครับนี่เราก็ตื่นมา แล้วหลังจากที่เรานอนพักเอาแรงนะครับ เอ่อขณะนี้นะครับ เราก็อยู่บริเวณเกาะ ที่เป็นจุดที่เราเจอหินในตำนานนะครับเป็นที่พักชั้นดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าเราได้ปลาอะไรมานะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเอาปลาเนี่ยผมมีทริคนิดนึงนะว่า เกาะแห่งนี้นะครับมันจะเป็นที่ปรากฏของ น้ำผึ้งนะครับนี่นี่น้ำผึ้ง ถ้าเกิดคุณมาแล้วคุณหาน้ำผึ้งไม่เจอนะครับหรือหา อ่าไอ เหยื่อล่ออะไรไม่เจอให้คุณมาที่เกาะแห่งนี้นะครับมันจะมีฝักผลไม้นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยนะมีฝักผลไม้เยอะเลย และที่สำคัญมันมีน้ำผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่ คุณเดินมาแถวๆนี้นะโอ้เดี๋ยวทีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเนี่ย ตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งยี่สิบสาม สามสิบสี่เนี่ยแหละครับเนี่ย เนี่ยบริเวณปลายเกาะเนี่ยตรงนี้จะเจอน้ำผึ้งนะครับ เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอาได้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม ก็ฝากไว้เป็นทริคนะครับจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาไกลนะครับมันอยู่ที่เกาะนี่แหละนะของทุกอย่างนะ ผมจะกินน้ำโชว์แล้วกันผมหิวน้ำเหลือเกิน
No, bad idea.
ระหว่างนี้เพราะว่าผมมีเห็ดแดงนะเห็ดแดงสองชิ้น อืมโยนไป มีอะไรผมก็จะกินไปก่อนนะครับนี่กินไป เอ่อ รู้สึกว่าผมจะมีปลิงเกาะตัวนั่นหน่อยนะ ฮะ โอเค หลังจากที่ผมทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปหาอาหารนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อนะครับ มีไหมเห็ดฟ้าไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีดอกหนึ่งก็จะไม่มีเลยทักสักดอกนะครับ ไป เดี๋ยวเราก็ไปดูปลากันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ มันก็อยู่ทางด้านทิศตะวันออกนี่แหละ ใกล้ๆนะครับ ระหว่างนี้เราก็มองดูซ้ายดูขวานะ มีแมง เอ่อ มีปลากระเบนหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ดับดิ้นเลยนะครับ อืม น่ะ สังเกตง่ายๆนะ มันจะมีหินที่เราเคยเจออยู่ตรงนี้นะครับ น่ะ นะครับ อยู่ตรงโขดหินนั่นนะ ว้าว ผมเจอแล้วนะครับ นี่ปลากุชล่านะครับ นี่เป็นปลา อ่า สีทองนะ ผมหยิบมันเลยแล้วกัน นี
Yeah, you couldn't resist my tasty bait, huh?
่ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ว้าว นี่ครับผมได้แล้ว จุดภารกิจสำคัญ ลำดับถัดไปผมก็จะวิ่งยาวนะครับ นี่วิ่งยาวไปเลย ไปยังเกาะใหญ่นะครับ ไปยังพื้นที่หมู่บ้านชนเผ่านะครับ เพื่อเอาปลาไปให้เขานะครับ คิดว่าภารกิจของผมเนี่ย ถ้าเกิดผมเอาปลาไปให้เนี่ย คิดว่าจะได้ครบ หนึ่งพัน พอดีนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ต้องระมัดระวังนะ ว่าไม่ให้โดนไอ้เข้เล่นไปงาบซะก่อนนะครับ หรือโดนปลากระเบนจัดการนะครับ อ่ะ ผมจะว่ายน้ำไปเลยแล้วกันนะ นี่เป็นไง ข้ามมหานาทีสีทันดรไปนะครับ เออ ผมว่าเราหาหอกซะหน่อยดีไหม นะ เผลอๆไปเจอมันเข้ามานี่ลำบากเลยนะ ไม่มีหอกพุ่งมันซะหน่อยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมทำหอกแหลมๆไปหน่อยดีกว่า ผมไม่ไว้ใจมันนะนะ ที่อย่างนี้ อืม อ่ะ ผมไม่ไว้ใจมัน เดี๋ยวผมทำประดิษฐ์หอกก่อนดีกว่า อ่ะ ประดิษฐ์เลยหนึ่งชิ้น อืม มีอีกไหม โอเคนะครับ นี่เรามีหอกไว้ซัดมันสองชิ้นก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ นี่สองชิ้นนะครับ ป่ะ โอ้ ไปเลยนะครับ อืม จะรีบว่ายน้ำไปเลยนะครับ อืม เกาะใหญ่อยู่ทางโน้นนะ เกาะอีกเกาะหนึ่ง เกาะที่มีถ้ำนะครับ แต่เราขึ้นเหนือดีกว่าเนาะ อืม เราขึ้นเหนือ เหนือหนี หนีมันไปดีกว่า เพราะยังไงก็ต้องวิ่งไปทางโน้นอยู่แล้วนะครับ เป็นไงเป็นกัน อืม โอ้ ผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ผมเลยเรียกมันว่าบึงมรณะนะครับ เพราะว่ามัน ผมไม่ชอบสถานะที่ผมกำลังว่ายน้ำอยู่แล้วมีไอ้เข้พุ่งมางาบผม หรือผมเจอปลากระเบนนะครับ เนี่ย เนี่ย ดูดิ สองตัวผัวเมียอยู่ตรงนั้นน่ะ ดูดิ โอ้โห มันจะอะไรกันนักกันหนานะครับ มันอยู่น้ำตื้นแบบนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ มันไม่ใช่ดีเลยนะครับ นี่ ไป ไปต่อเนื่องครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ ขณะนี้ผมก็เดินทางมายังบริเวณปากถ้ำแล้วนะครับ ที่เราลงมานะครับ สู่บึงมรณะแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นไปนะ เพื่อจะกลับไปที่หมู่บ้านนะครับ ไปหาหัวหน้าเผ่านะครับ เอาปลาไปมอบให้เขา ผมหวังอย่างยิ่งนะครับ ว่าเขาคงจะดีใจไม่น้อยนะครับ ที่ผมเอาปลาไปให้เขาเนี่ยนะ เออ ผมรู้สึกตื่นเต้นอย่างเลยที่จะเจอหัวหน้าเผ่าณเวลานี้นะครับ ไป ไปดีกว่าครับ อืม โอ้ เราก็จะไต่ขึ้นไปนะครับเนี่ย อ่า ปีนครับ นี่ โอ้ น้ำตกตรงนี้มันสวยทุกครั้งเลยนะครับที่ผมมาเนี่ย แม่ผมชอบบรรยากาศเวลาตรงนี้จังเลย ไปไปครับ แม่ เนี่ยคือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับที่ผม กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าความสวยงามของธรรมชาตินี่ครับ เวลาเรา ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ เรามาเล่นเกมเดินป่าแบบนี้มันมีความสุขยังไงก็ไม่รู้นะครับ เออ หลายท่านเป็นเหมือนผมไหมครับเนี่ย อืม ยังไงก็เม้นมาบอกกันบ้างนะครับ ความรู้สึก กับการที่เราได้มาเล่นเกมแนวนี้นะครับ เป็นอย่างไรท่านประทับใจอะไรกับเกมแนวนี้นะครับ มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ไปไปครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปแล้วเนี่ยผม ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วนะครับ ที่จะเจอหัวหน้าชนเผ่านะครับ อืม ว่ายน้ำไปเลย อืม นะครับ เราว่ายน้ำไป การว่ายน้ำเนี่ยมันจะดีอย่างนะครับ ตรงที่ว่าเวลาเราตัวเลอะนะครับ เราก็จะ ใช้โอกาสนี้นะครับ ในการชำระล้างสิ่งสกปรก สิ่งสกปรกไปด้วยนะครับ นี่ จะเห็นผีเสื้อด้วยเห็นไหมเนี่ย แหม บึงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีไอ้เข้นะครับ ผมมั่นใจนะครับ พิสูจน์มาแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ปลอดภัยนะครับ โอ้ ขณะนี้ผมก็เดินทางมายังหมู่บ้านฮับบาคูแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ช่างสวยงามมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนครับ ไป อืม แม่แฟชั่นพี่คนนี้มันตั้งแบบ บาดตาบาดใจเหลือเกินนะครับ อือหือ อืม ไอเด็กนี่ก็ซนเหลือเกินนะ ปีนขึ้นไปที่สูงด้วย โอ้ย ช่างเป็นหมู่บ้านที่สวยงามมากเลยนะครับเนี่ย แหม ไป เดี๋ยวเราคุยกับหัวหน้าชนเผ่ากันดีกว่า สวัสดีครับพี่ อืม อันนี้เราทำโทเทมเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ฟังเขาเขาก็จะพูดอะไร อืม
Think he'll listen. At least I got the token.
เสร็จแล้วนะครับ ภารกิจทำโทเทม อีกภารกิจที่สำคัญนะครับ ก็คือการมอบ
Usala tupe
ปลาทองนะครับให้กับ
Zao Guheba.
ผู้นำชุมชนไปนะครับ นี่ดูเขาดีใจมากเลยนะครับ แหม ยกไม้ยกมือ แหม ทีแรกนี่ด่าเราจังเลย โอ้โห นะครับ สวยงามนะครับ ตามท้องเรื่องนะ ปลานี่เล่นกินคนเดียวเลยไม่แบ่งใครเลย นะ พี่นี่เอาเรื่องกันนะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ดูหน่อยสิว่าความเชื่อใจนะ ตอนนี้เราได้ หนึ่งพัน คะแนนเต็มแล้วนะครับ แล้วก็จะมีภารกิจสำคัญนะ เราปิดหมดทุกอย่างแล้วนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ เราอาจจะไม่ต้อง อ่า กลับไปนะ กลับมาที่นี่อีกแล้วนะ พูดง่ายๆนะ เราก็จะเดินหน้าต่อนะครับ ก็คือกลับไปที่บึงมรณะนะครับ เลาะชายแดนกลับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาที่ เดินทางมายังตำแหน่งนี้นะครับ เข้าไปสำรวจตรงนี้ต่อนะครับ ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมก็อาจจะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กับภารกิจ ปลาแห่งโชคลาภเนี่ยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะทำภารกิจอะไรกันต่อแล้วกันนะครับ ยังไงก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามผมหน่อยนะ วันนี้ผมดีใจมากเลยนะครับ ระบบแจ้งว่ามีผู้ติดตาม หนึ่งร้อย คนแล้วนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำงาน นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ งานที่ผมรักนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการผจญภัยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาฝากบอกกันด้วยนะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ